ทองจะขึ้นหรือทองจะลงให้ดูที่ SPDR SPDR Gold Trust คือกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความสำคัญก็คือเขาถือทองจริงนะคะ ถ้าคนซื้อกองทุนเยอะนะคะ SPDR ก็ต้องซื้อทองเข้าเยอะ ถ้าคนขายกองทุนนะคะ SPDR ก็ต้องขายทองออกไป ดังนั้นนะคะ การขยับของกองทุน SPDR เนี่ยมันเหมือนกับการดูรายใหญ่ในการซื้อและขายทองคำ ถ้า SPDR นะคะเข้าซื้อทองคำต่อเนื่องหลายวันนะคะ เป็นสัญญาณที่บอกว่าทองคำมีโอกาสเป็นขาขึ้น แต่ถ้า SPDR นะคะมีการเทขายทองคำอย่างต่อเนื่อง ก็แปลว่าทองคำอาจจะกลับเป็นขาลงได้ เหตุผลนี้นะคะทำให้เทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะ ก็มักจะเช็คกองทุน SPDR ก่อนที่จะเข้าเทรดนั่นเอง แต่มันก็ไม่เสมอไปนะคะเพื่อนๆ SPDR เนี่ยจะสะท้อนความต้องการของนักลงทุนจริง ๆ แต่จะเป็นแบบระยะกลางและระยะยาว แต่ตลาดที่เราเทรดกันคือตลาดฟิวเจอร์หรือตลาด Forex การเทรดแบบนี้นะคะ ก็มักจะเป็นการเทรดระยะสั้น หน่วยทศนิยมเนี่ยทำให้เราดูเหมือนว่าทองเคลื่อนไหวรุนแรง การเคลื่อนไหวของราคาในตลาด Forex เนี่ยมันมีปัจจัยของข่าวรายวันและค่าเงินดอลลาร์ บางครั้งเนี่ย SPDR เข้าซื้อทองคำนะคะ แต่ว่าทองคำในตลาด Forex กลับร่วงลงอย่างรุนแรงก็มี เพราะฉะนั้นอธิบายง่ายๆนะคะ SPDR เนี่ยก็คือนักลงทุนรายใหญ่ แต่การเทรดทองในตลาด Forex คือสนามประลองรายวัน ดังนั้นนะคะ การดู SPDR เนี่ยเป็นการดูแนวโน้มได้ แต่เราต้องใช้องค์ประกอบอื่นร่วม เช่นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐดัชนีดอลลาร์ และข่าวที่ส่งผลต่อตลาด สรุปก็คือ SPDR ก็ควรดูเหมือนทุกครั้งนั่นแหละนะคะ แต่ใช้ให้มันเป็นตัวเสริม ไม่ใช่ตัวฟันธง หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกันเอาไว้นะ